ผมตรวจคนไข้ไม่ได้ ผมเครียด พยาบาลไม่มีกระจิตกระใจทำงาน คนไข้ก็กระสังกระตายอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่รู้จะทำยังไงน้ำตาก็ไหลขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์สิบสี่คนผู้หญิงหนึ่งคน กลับไปหอนอนไม่หลับ ไม่รู้จะทำยังไงพอตอนกลางคืนมีทนายไปประกันออกมาได้น้ำตาผมไหลเลยครับ น้ำตาผมไหล ผมดีใจที่เขาไม่ตาย ผมดีใจที่เขากลับมาครบสามสิบสอง เราเห็นอย่างนั้นแล้วสามสิบสองแบบตาปูดๆนะครับ เราเห็นอย่างนั้นแล้วเราไม่ลังเล ว่าเรามีประโยชน์เราป้องกันความสูญเสียได้เท่าที่เราจะทำได้เราส่งกำลังมาเท่าที่เราจะมีกำลังส่งมาได้ มันเป็นหน้าที่ครับ เราต้องทำหน้าที่ หน้าที่ครับ ส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้แต่เมื่อกี้ ผมได้เห็นอาจารย์จักร ขึ้นพูดเป็นอาจารย์ที่ผมเคารพมากที่สุดคนหนึ่ง อาจารย์จักร ทำหน้าที่ของตัวเองเผยแพร่ความเข้าใจที่ถูกต้อง ในทุกสื่อจนกระทั่งวันหนึ่ง ก็มีสื่อหนึ่งเชิญท่านไป เสวนากับกุ้ย
โอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อาจารย์จักร ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ เสวนาเหมือนกับรบสองลุมหนึ่ง
โอ้โห
กุ้ย ดึงซีนตลอด อาจารย์จักรพยายามพูดกุ้ยไม่หัวเราะอยู่ได้ผมคิดในใจพ่องตายไง ขอโทษที่พูดหยาบแต่วันนั้นคิดอย่างนี้จริงๆ แต่ว่าเมื่อผมอารมณ์เย็นลง กุ้ยก็คือกุ้ยเราไม่ว่ามันสันดานมันเป็นเช่นนั้น คนที่ผมอยากจะว่าคือใคร คนที่ผมอยากจะว่าก็คือกรรมการ กรรมการที่มึงปล่อยให้กุ้ยทำอย่างนี้ไอ้สรยุทธ์
โอ้ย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 
มึงรู้แล้วยังว่าคนเขาเกลียดมึง
โอ้ย โอ้
ขอบคุณครับ
ย โอ้โห
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยที่รัก ทั้งชาติผมคิดว่า วันนี้เป็นโอกาสอันหนึ่งที่ผมเองที่เป็นตัวแทนของ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็อยากจะแสดงความขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งซึ่งมาเรียกร้องประเทศเราคืนจากตระกูลสามานนะครับ ผมอยากจะขอร้องคุณยิ่งลักษณ์มีสามประเด็นเท่านั้นเองในอันแรกสุดก็คือในสภาวะของคนไทยนะครับ คุณยิ่งลักษณ์อยากเป็นวีรสตรีก็ยังมีอีกทางหนึ่งนะครับทุกคนแนะนำให้คุณยิ่งลักษณ์ หลายๆวิธีแต่ผมจะมีวิธีอันหนึ่งคือว่า คุณยิ่งลักษณ์ยังมีวิธีที่จะสร้างโครงการประชานิยมได้ อย่างดีมากเลยคือทำให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเลิกเดินขบวน เลิกมาอดข้าวอดหลับอดนอนนะครับ ไม่เจอลูกไม่เจอเมียไม่เจอสามีทั้งหลายแหละถ้าคุณยิ่งลักษณ์ทำได้ โดยการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนไทยทั้งประเทศอาจจะทำเหรียญยิ่งลักษณ์แก้ผ้าให้ก็ได้ อันนี้เรื่อง ของประชาชนชาวไทยคนหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สอง คุณอัญชลีพูดเมื่อกี้นี้น่าสนใจมาก เราอยากเห็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่เกิดจากตระกูลชินวัตร บวกกับหมีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อุปกรณ์ทางการเกษตรผสมพันธุ์
ถ้ายิ่งลักษณ์มีท้องนะครับ
กันกับโอท็อปเมืองจีน
โปรดฟังให้ดีนะครับ ผมจะส่งเกวียนมารับที่กรุงเทพไปคลอดที่หาดใหญ่ครับ
โอ้โห โอ้ยมอเขาแซ่บเว้ย
แถมทำ เอ พี รีแพร์ ชนิด สามีคนต่อไปต้องยกนิ้วให้
โอ้ย
ผมพูดหยาบไปเปล่าคุณอัญชลี พูดแล้วคุณอัญชลียังเสียวเลยนะครับ
โอ้ โอ้โห
ประการที่สาม นะครับ ยังไม่สายเกินไปที่คุณ ยิ่งลักษณ์จะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะยังไม่แก่เกินไปที่จะเป็นนางแบบปฏิทิน
โอ้โห โอ้โห สุดยอดสุดยอด
เพราะว่า เพราะว่าประจำเดือนยังไม่หมดนะครับ ประการที่สี่ประการสุดท้ายหวังว่าภรรยาผมกลับบ้านไปนอนแล้ว ถ้าไม่มีใครต้องการยิ่งลักษณ์จริงๆนะครับ ผมยินดีเป็นข้ารับใช้
อะไรกันเนี่ย
ยินดีรับใช้ ซื้อและเปลี่ยนโกเต็กให้ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ซื้อแล้วเปลี่ยนโกเต็กให้ตลอดไป
สุดท้ายครับสุดท้ายครับ ความจริงมอมีหลายภาคส่วนภาคส่วนบางภาคส่วนก็บริจาคเงินไปแล้วในช่วงเช้านะครับรู้สึกจะ
ค่ะ
สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทตอนนี้ก็จะขอเชิญตัวแทนของคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์มอและชาวมอ บริจาคเพิ่ม
ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านสาธิตค่ะผู้ใหญ่สาธิตค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่ค่ะ เรียนเชิญมารับมอบเงินบริจาคค่ะ ผู้ใหญ่ค่ะเราต้องเช่าลำโพงอีกเยอะซอยเท้าหน่อยค่ะผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่มาดูนี่เร็วมาดูอาจารย์มอสิปวารณาตัวจะซื้อและเปลี่ยนโกเต็กให้ยิ่งลักษณ์ตลอดชีวิต
อาจารย์ครับ
ผม ผมจบปริญญาตรีจากมอครับ
รับมอบค่ะเชิญรับมอบค่ะ
มอบครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอประกาศหน่อยค่ะประกาศนิดนึงนะคะเป็นจากมอนะคะร่วมสมทบนะคะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์มอร่วมสมทบ สี่หมื่น บาทแต่ก่อนหน้านี้ สี่หมื่น บาทแล้วรวมเป็น แปดหมื่น บาทค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะไม่สรุปซะหน่อยอะคะแหมกำลังแซ่บเลยค่ะ
ไม่แล้วครับหมดมุกแล้วครับ
แล้ว <laughs> เอากรรไกรผ่าตัดมากันด้วยทุกคนเลยอ่ะโอ้โหกรรไกรจริงๆค่ะ
คะ ลงข้างไหนคะ
ลงข้างขวาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอนะคะนี่คุณหมอนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะเป็นคณะแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์มากันทั้งมอเลยค่ะมาตั้งเต็นท์พยาบาลช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ